ก็เป็นด้านหลังนะครับ ก็นั่งได้แล้วก็ช่องแอร์ก็เย็นสบาย นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมพี่อ้วนนะครับ กับ sangwan Channal นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ อ่า เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นะครับพอดีนะครับต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ เป็นรถนะครับ ไปได้รถมานะครับ เป็นรถ Isuzu TFR Van นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูรถนะครับ ก็ รถคันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ อ่า เซ็นทรัลล็อกนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนครับ ก็สีนะครับก็เป็น เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ เป็นรถแนวครอบครัวนะครับ ไปไหนไปได้ทั้งครอบครัวเลยไปเป็นเพื่อนเป็นแก๊งนะครับ แล้วก็ อ่า ส่วนด้านหลังนะครับ สามารถ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีที่นั่งนะครับ นี่ มีที่นั่ง โช้คตัวนี้ก็ยังใช้ใช้ดีอยู่นะครับ โช้ค ก็ นะครับ โช้คใช้ดีอยู่นะครับ เป็นรถปีอ่าสามเจ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรถที่บริษัทอ่าไทยรุ่งนะครับ เอามาทำนะครับ เอาอีซูซุมาทำนะครับ เป็นรถแวนนะครับ สังเกตได้เป็นรถเดิมๆนะครับ เบาะนี่ก็คือได้มาเดิมๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยางอะไหล่นะครับ ก็สามารถนั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งนะครับ นี่ครับ สามารถเข้ามานั่งได้นะครับ เวลาไปเที่ยวนะครับ ก็สามารถ เอาโต๊ะมาวางตรงนี้กินกาแฟได้นะครับกาแฟได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ นะครับ นี้แล้วก็ จะมีช่องแอร์ ช่องแอร์ใช้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ ขวดน้ำนะครับ สามารถใส่ขวด นี้เป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ใส่ขวดเล็กนะครับ นี่ ที่ใส่ของเยอะเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นช่อง เป็นช่องเก็บสัมภาระนะครับ สามารถเก็บอะไรได้เล็กๆน้อยๆนะครับ นั่งสบายเลยนะครับ ไปไหนไป เป็นแก๊งเลยเป็นครอบครัวเลยนะครับ โอเค ไฟใช้ได้นะครับ อ่ามีไฟนะครับ ใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวไปดู ด้านในกันนะครับ ป้ายก็จะเป็นป้ายอ่า เป็นสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะเป็นแนวอ่ารถอ่าเขาเรียกว่า จดทะเบียนมาเป็นรถยนต์รถยนต์ส่วนบุคคลนั่งเกินเจ็ดคนนะครับ เป็นแบบอ่า รถโดยสารสองตอนประมาณนี้นะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันในเล่มต้องไปดูในเล่ม นะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับก็จะมีไทยลุง ที อาร์ นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนไฟท้ายพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมด มาดู อ่าดูด้านหน้ากันนะครับ ก็เป็นรถเดิมๆเลยครับ สภาพเบาะก็ตามตามอายุนะครับ แต่ว่าไม่มีฉีกขาดที่ไหนเลยนะครับ สภาพของเบาะ นะครับ แล้วก็อันนี้ประตูนะครับ เป็นกระจกเป็นหมุนมือนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งไปติดฟิล์มมา ก็ยังแกะยังหมุนไม่ได้นะครับ อ่าส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ก็คือผมชอบตรงที่ปุ่มนะครับ ปุ่มมันเยอะนะครับ ปุ่มนะครับ เยอะดีนะครับ มีปุ่มอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็สำหรับ อ่าหน้าปัด หน้าปัดอ่า ตรง ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าวัดโวลต์แบตนะครับ ตรงนี้ใช้ได้ปกตินะครับ วัดรอบก็ใช้ได้นะครับ อ่าอันนี้เป็นความร้อนความร้อนก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ น้ำมันเกจน้ำมันก็ใช้ได้นะครับ ไมล์ก็ใช้ได้นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของน้ำมันอ่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เป็นน้ำมันอะไรเป็นน้ำมันเครื่องหรือเปล่านะครับ ถ้าเวลาขับมันก็จะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงนะครับ เรามาดูปุ่มนะครับ นี่ที่บอกเยอะๆอันนี้ไม่ใช่นะ ก็จะมีอันนี้เป็นเปิดไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นปิดมันก็จะเด้งออกมานะครับ นี่เป็นเปิดไฟหรี่นะครับ กดปิดมันก็จะเด้งออกมานะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของที่ปัดน้ำฝนนะครับ ถ้ากดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้มันก็จะเป็น ฉีดน้ำฝนพร้อมปัดนะครับ ไอตัวไฮนี้นะคือก็คือ ปัดน้ำฝนแบบเร็วนะครับ แล้วก็โลนี่ปัดช้า แล้วก็ ไอตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น ปัดเป็นจังหวะนะครับ ปัดน้ำฝนเป็นจังหวะนะครับ นี่ก็คือตัวปิดนะครับ ปิดระบบปัดน้ำฝน ส่วนปัดน้ำฝนด้านหลังจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ช่องแอร์ก็เป็นเดิมๆนะครับ แอร์ก็เป็นเดิมๆเลยนะครับ ของไทยรุ่งนะครับ มีเครื่องเสียงมาให้นะครับ อ่าภายในคลาสสิกนะครับ มีช่องวางของนะครับ เกะก็ใส่ของได้เยอะครับ เกะมีล็อกด้วยนะครับ ล็อกได้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนของด้านหน้าคอนโซลนะครับ ก็ช่องแอร์ ก็ ช่องแอร์ก็เป็นแบบเดิมๆใช้ได้หมดนะครับใช้ได้ปกติเบรกมือนะครับเบรกมือก็ยังใช้ได้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ห้า speed นะครับมีห้าเกียร์นะครับ ห้าเกียร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนข้างหลังกันบ้างนะครับ ข้างหลังนะครับเบาะก็ยังสภาพดีเลยนะครับ กว้างขวางนะครับ แผ่นรองกันเปื้อนตรงนี้นะครับก็ยังเป็นของเดิมๆมาเลยนะครับมี ที อาร์ นะครับไทยรุ่งนะครับให้มาด้วยนะครับแล้วก็จะมีชั้นนี่สำหรับวางแก้วน้ำวางของนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเข้ามานั่งดูนะครับ โอ้นั่งสบายมากเลยครับผมกว้างกว้างมากเลยนะครับ กว้าง ยังยังเหลือพื้นที่ด้านบนอีกเยอะนะครับสำหรับคนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะไรนี่ก็ยังนั่งได้ได้นะครับ นั่งได้แล้วก็ยังมีแอร์นะครับ แอร์ตรงเสา เสาตรงนี้ด้วยนะครับ เสาสองข้างนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็มีแอร์นะครับ อ่า แล้วก็ ตรงนี้ปรับเป็น พนักพิงแขนได้นะครับ พนักพิงแขนได้แล้วก็อ่าก็ยังมีแอร์ตรง ช่องอ่า ตรงช่องกลางตรงนี้ด้วยนะครับตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับ คือรถคันนี้ได้มาแอร์เย็นมากๆเลยครับเย็นสบายนะครับ นั่งก็สบายนะครับช่วงล่างก็ดีหมดนะครับ นี่ อ่า ที่วางแก้ววางของนะครับ ก็นี่ก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับก็มีทั้งสองฝั่งมีทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ มีที่จับ อ่าที่จับด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่โอเคเลยนะครับสำหรับอ่าเอาไว้ไป อ่าดริปกาแฟนะครับไป Camping นะครับไปท่องเที่ยวนะครับก็รถคันนี้ก็จะเอามาทำเป็นอ่าไว้ไป camping car นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว หลังจากที่โควิดซาซานะครับเราก็จะเริ่มออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆบ้างนะครับแล้วก็มีคลิป ดี ไอ วาย บ้างนะครับอ่ะเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ ครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับแต่ก็จะให้ดูว่าความอพอจะดูได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ สอง สอง สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ดีเซลนะครับเครื่อง Isuzu ฝาทองนะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์คู่นะครับเป็นเป็นแอร์แบบ มีหน้าหลังนะครับรู้สึกแอร์ก็ ใหม่ๆอยู่นะครับแล้วก็ ตรง แบตเตอรี่ก็ใหม่นะครับ แล้วตรงนี้เป็นกระปุก อ่าน่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับตรงนี้นะครับเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ใหม่เลยนะครับหม้อน้ำก็ลองขับ อ่า ดูประมาณ วิ่งดูประมาณร้อยโลนะครับความร้อนก็ยังปกตินะครับยังยัง ยังไม่มีการร้อนอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างนะครับพวกซีลพวกฝาวาล์วอ่าปลักเคนอะไรต่างๆก็ ยังไม่มีรั่วนะครับ มีรั่วนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ อ่า ลองสตาร์ทดูนะครับ อ่า อ่าเข็มวัดรอบยังดีนะครับ อ่าไปฟังเสียงเครื่องยนต์จากด้านนอกดูนะครับ นี่ก็เป็นเสียงเครื่องยนต์นะครับ อ่าเสียงเครื่องยนต์เรียบเนียนดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดริปกาแฟอ่าในสวนลำไยกันดูนะครับ โอ้บรรยากาศเย็นสบายมากเลยครับ ลองทดสอบดริปกาแฟดูนะครับในรถว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตดริปกาแฟกันนะครับ ยังไงก็ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็นานๆทีนะครับ กว่าจะได้ลงคลิปทีนึงนะครับ เพราะว่าก็ติดงานหลายอย่างอยู่นะครับ ก็ยังจะพยายามแบ่งเวลามาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ